All right now.
Welcome back to โอ้ย กูแนะนำตัวตรงนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ยินดีต้อนรับกลับมาสู่น้องสเตฟานีนะครับ หลังจาก limbo นี่พี่ชายติดเกาะนะครับ พี่ชายนี่ไปหลงอยู่ในโลกแห่ง limbo นะ สเตฟานีนี่กูบินนะครับ บินจากยานอวกาศนะมาตกสู่ดาวนาเมกนะครับ ซึ่งซึ่งก็ไม่รู้มันดาวอะไรเหมือนกันนะครับ สำหรับเกมนี้เกมที่มีชื่อว่า Odd Planet นะครับ ตอนนี้เขาทำไปแค่ episode หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะจบตอนไหนนะ เดี๋ยวเล่นจบแล้วเนี่ย episode สอง สาม สี่ ห้าบานๆพวกนั้นอ่ะ ก็แล้วแต่ developer จะทำอะนะ ถ้าเขาไม่ทำก็ก็แค่นี้แหละนะจ๊ะ อีอีนะครับ ไปต่อ ฮัลโหล แม่งเราจะไปดิวะ เออ ค่อยๆย่อง สำหรับใครที่มองไม่เห็นนะครับ ให้มองตาน้องสเนฟานี่ไปนะ เขามีตาดำๆ เฮ้ยเชี่ย ไม่ได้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  มันไกลเกิน มาเร็วดิวะ เออ เฮ้ย แหมโดด แฝงตัวในความมืด นึกถึงไอ้นั่นเลยวะ Mark of the Ninja โอเคกูไปละ วิ่งเลยเว้ย ขึ้น โดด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 โอเค ฮะ มันมีสองทางเหรอวะ อ่า เฮ้ยจะทางฝั่งขวาไม่รู้มีอะไรเหมือนกันนะ เฮ้ย ชิบหายละ ทางฝั่งขวามีอะไรอะ เช็คดิ ทางซ้ายนี่รู้สึกจะไปไกลเหมือนกัน โดดครับผม โอเค เฮ้ยจะ อะไรอะ ฮัลโหล โดดดึง อุ๊ด ฮัลโหล The frog like creature มันจะกินกูไหมอะมันจะกินฉันไหม แดกแน่นอน อุ้ยเฮีย ไอ้สัตว์สะดุ้งเลย โอ้ดุ้งเลย ผมเมื่อกี้ยังดุ้ง ผมมีเสียงกรี๊ดด้วย ผมมันแลบลิ้นกันอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้ยตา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 ยขนลุก เอ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ เฮ้ยอ้าไม่ อู้อู้ แน่ อีอีขึ้นไม่ได้ดิ เฮ้ยจะ แหม โหเมื่อกี้อย่างดุ้งอะ กบอะไรวะมัน โคตรหลอนอะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ไม่ได้วะ โอเค ค่อยๆค่อยๆรีบไง รีบไปหรือเปล่า ฮัลโหลอ๋อ ต้องรอให้ไอตัว ตัวอะไรอะ เฮ้ยเฮียโอ้โหไม่ไม่ได้เลย จุ้งมาก เมื่อกี้ผมขนลุกเลยตอนที่กบมันแลบลิ้นเต้า กำลังจะพูดว่ามันจะแดกเราไหม เออมันจะกินฉันไหม ก็เดิน กะว่าเดินเข้าไปนิดนึงนะกินแน่นอนนะครับแม่งกินแน่นอนไม่ได้ไม่ทันขาดคำมึงแลบลิ้นตวัดกันงี้เลยเนี่ย โอเคย่องตามไป ถ้าวิ่งนิดเดียวเนี่ยแม่งวิ่งเข้ามาพ่นตดใส่แน่ ตดแม่งโคตรร้ายกาจนะครับตดตดใส่ทีนี่น้องสเตฟานี่เป็นลมเลย ค่อยๆ โอเค ไปละ เฮ้ยโดด โดดก่อน เฮ้ยจะ Where am I อะไรวะเนี่ย อ่าฮะ เราต้องก่อกองไฟไปที่นี่ มันก็หาไม้มาก่อน เหมือนกับว่าน้องสเตฟานี่กำลังหาที่พักอยู่นะ เหมือนกับไปตรงนั้นก็ไม่ได้ เรามาหาที่พักกันดีกว่านะครับ สำหรับที่พักก็คือตรงนี้เป็นเป็นเชิงหินนะฮะ สามารถ ทำทำร้าวไก่ <laughs> ทำรัง ทำรัง ทำที่อยู่ได้นะครับ แต่ว่า ฮัลโหล ต้องไปหาฟืนมาก่อน แล้วข้างล่างมีอะไรไหม ลองดูดิ อืม มีนะครับ มีอะไรล่ะ กูตาย หรือจะ โดนไม่ได้ เขาเถอะ เฮ้ย เนาะ ดันครับ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ เข็นเป็นพนักงานเสิร์ฟเลยทีเดียว หาฟืนเหรอไอไอท่อนนั้นเป็นฟืนได้เปล่า ผมก็ไม่รู้นะ แล้วกูเก็บมายังอ่ะ โอเค เก็บมาแล้วมั้ง อ๋อ ไปเลยน้องสเตฟานี I need something. What the something to start a fire. แล้วต้องการอีหยังอะ โดดขึ้นไปข้างบน อ๋อไม่ได้เหรอ ไม่จะเอา something เลยเหรอครับ Need something to start a fire. เมื่อกี้เราเก็บมาแล้ว เฮ้ยจึ๊บ แม่ โอเค ขนลุก เอาอะไรมาสตาร์ทไฟอะ เอาไข่แมลงได้ไหม เอาไข่แมลงมาจุดนะครับ The egg ไข่มี liquid liquid อะไรวะ liquid เหมือนกรดอ่ากรด มีกรดเต็มไปหมด ไม่รู้เหมือนกัน คือไม่รู้ว่าเอาไปจุดไฟได้ป่ะไง แต่รู้อย่างเดียวว่า เก็บมาเปล่าวะ เก็บมาดิ โอเค เฮ้ย ชิบหาย เนี่ยก่อนผม มันใช่เปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน เออ มันไปไกลๆก่อน เฮ้ย แม่งเอ้ย แม่ง ไม่ได้วะ คือไม่รู้ว่าเก็บไข่เกี่ยวอะนะ ไม่น่าเกี่ยว ตามความรู้สึก อ๋อฮะ อืม ชึบ เดี๋ยวขอลองเก็บไข่ดูหน่อย กำ คือยังเก็บอยู่นะ โอเค ในเมื่อมันยังอยู่ตลอดเวลาก็ อ่าฮะ เหมือนกับว่าเก็บมาแล้วยังมันเป็นไอเทมติดตัวหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับไข่หรือเปล่านะ แต่ว่าต้องลองไปดูนะครับ ถ้าไข่มีกรดอยู่ในนั้นก็ เอากรดไปทำฤทธิ์กระด่าง มันเกี่ยวไหม ดูซิว่าน้องสเตฟานีจะเป็นยังไงครับ เฮ้ย เชี่ยแล้ว แม่ง เกลียนจริงๆ กินน้ำรอ หลังจากผมไม่ได้เล่นเกมแนวนี้มาสักนานนะ ก็ให้ความรู้สึกว่า ฟินเหลือเกินนะครับ ที่จะได้กลับมาเล่นอีกเนี่ย และสำหรับคนที่รอแบทแมนอยู่นะครับ มีน้องๆหลายคนถามมาแบทแมนนะครับ แบทแมนผม เนื่องจากว่า ตอนอัดอะแฟบมันตัดไปหน่อยหนึ่งนะครับ ทำให้ ขาดช่วงไปนิดนึงนะครับ ซึ่งตอนครั้งที่แล้วเนี่ยเราต้องตามหามิสเตอร์ฟรีซใช่ไหม แต่มิสเตอร์ฟรีซเนี่ย มันมันอะไรนะ คือเข้าไปในรังแล้วนะครับ แล้วมันเกิดอาการ เกิดอาการแฟบมันเต็มเนื้อที่มันเต็มลืมลบของเก่านะฮะ ก็ทำให้ขาดไปเลย แล้วผมก็ไม่สามารถไอ้นั่น ไม่สามารถอะไร ไม่สามารถย้อนกลับไปเล่นใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าถ้าเห็นคลิปมาเนี่ย อาจจะเป็น ไม่ใช่อาจจะเป็นดี <laughs> ถ้าเห็นถ้าเกิดว่าเห็นคลิปมาปุ๊บเนี่ย แบทแมนเนี่ย อาจจะเริ่มงงๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปอธิบายพูดอีกทีนะ แล้วก็จะมามาพูดอะไรในเกมนี้ เอ้ย โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล มาแล้ว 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 อ่ะฮึ กูไปแล้วจ้า บายจ้า มาแล้วจ้า โดดจ้า โดดสิจ้า หูยัง กูยังดุ้งกับไอ้กบนั้นไม่หายเลยวะ ดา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  อาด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 าอือ อ๋อฮะ I need something เอา ไงกูเอาไข่ห่านมาแล้วนี่ไง ไข่ห่านไม่ไม่เอาเหรอ อะไรวะ เอาละครับท่านผู้ชมฮะหลังจากเดินวนไปวนมาในเกมนี้โคตรนานนะครับผมก็ ต้องขออาศัย ไม่ใช่ต้องขออาศัย ต้องมาเช็คให้ละเอียดที่ถ่วนทวนท่วนทีไม่ใช่ที่ถ่วน ก็มาเจอ ถ้ำของน้องกบเมื่อกี้ที่แดกเราไปตั้งเมื่อประมาณกลางคลิปนะครับ เขาบอกว่า กบไอ้กบตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดนะครับมัน มันต้องกินอะไรสักอย่างนะ หวังว่ามันคงไม่กินฉันนะแล้วคุณเห็นไอ้นี่ไหมฮะ แมลง ซึ่งกำลังยองโยยองยองอยู่ ถ้าเดินไปเนี่ยโดนแดกแน่นอนวันนี้กบ โดนแดกแล้วขนลุกเลยว่ะ คือถ้ามันจะกินอย่างนี้นะเฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล นี่มันไข่แมลงนี่นะ ปาไป เอโอ รู้แล้วว่ะ แมลงตัวน้อยนั่นไงนั่นไง ฮัลโหล ฮัลโหลไปดิวะ เอาจะอ่า เออ อ้วก นี่มันหินเห็นหินแปลงแสงนี่นะ มันอยู่ข้างในตัวแมงมุมงั้นเลย อืม มันน่าจะสร้างแรง spark ได้หวัดดีกบหวัดดี ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมกินตัวเดียวแล้วอิ่มเลยเหรอ กินตัวเดียวไม่พออ้วกด้วยนะครับ โอเคเราได้หินเปล่งแสงนะครับหินเปล่งแสงจากตัวแมงมุมเมื่อกี้นะมันเขามันเรียกว่าแมงมุมใช่ก็มันเรียกว่า spider นะมันก็ต้องเป็นแมงมุมแมงมุมตดนะฮะ เอะอะก็วิ่งมาตดใส่เรานะครับผม ไปดีกว่า โอเค ฮัลโหล แม่นอนจริงๆอืม one two three ไปแล้วเว้ย แม่งมาแม่งตามมาแล้ว ปีนก่อนนะครับ โอเค ไป ทีนี้เราก็ได้หินเปล่งแสงมาแล้วนะฮะกิ่งไม้กองฟืนได้แล้วนะครับ เราจะมาตั้งแคมป์กันนะฮะ โอเคเลย มาสเตฟานีติดเกาะ ติด <laughs> เดี๋ยวเรียกว่าติดเกาะเรียกว่าติดดาวดีกว่า เห็นหน้าแล้วเว้ยเฮ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักนะเธอ โอเคครับเล่น iPad ด้วยนะ
I was very excited when I discovered a new world.
อ่าฮะ
Everything happened so quickly. The launch from my home, my capsule crashing.
ฉันรู้สึกแปลกๆที่มาเจอโลกใหม่นะ
But it all melted away when I left my capsule and looked around.
มัน เกิดทุกอย่าง มันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ แคปซูลของ ฉันตกลงมา
The plants are luminescent. There's strange creatures everywhere.
อ่าฮะ
I feel like I've been transported into one of the stories Dad used to tell me.
พืชที่ นี่ อ่าฮะ
This world is very dangerous, but I love it. I want to learn more about the creatures that live here. I saw one hiding behind a rock. It was rather ugly, but in that endearing sort of way.
เหมือนเขากำลัง เขียนบันทึกนะฮะบันทึกสิ่งสิ่งสิ่ง
I'm managing myself.
สิ่งที่เจอ
I even figured out a way to start a fire to keep warm.
ว่าเป็นยังไงมาบ้างนะครับ
A small cave can be rather cozy if you let it.
ประมาณว่ามีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดอยู่เต็มไปหมด เลยนะฮะ
I think I like my new life on this odd planet.
พืชที่นี่ก็ประหลาดนะครับ ทุกอย่างประหลาดไปหมดเลย ยานฉันตกลงมาที่นี่อะไรเงี้ย ได้เจอเหมือนกับบันทึกเรื่องราวชีวิตประจำวัน ฟ้าผ่าทำเตี่ยอะไรครับ โอเคฮะจบ episode หนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ episode สองนะฮะก็จะมาเจอกันใหม่ในเมื่อเขาทำเสร็จนะครับสำหรับ episode นี้ก็บ๊ายบายนะฮะ จุ๊บๆไปแล้ว
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian ที วี มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่ more video ตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian ที วี ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอ้คุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย